สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ <laughs> เวลาเจอป้าทีไรช่วงนี้จะต้องเจอในป่านะคะเพื่อน วันนี้ป้าจะพามาดูพลัมสุกนะคะ พอดีผ่านมาทางนี้ค่ะเพื่อนก็เลย เห็นพลัมนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ยังไม่สุกนะคะ ยังเปรี้ยว อ้าว แต่ข้างหลังป้านะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมข้างบน สุกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนสวย มองดูแล้วสวยงามมาก ให้ดูข้างหลังนะคะ โอ้มันเปรี้ยวเปรี้ยวจนแสบคอเลยนะเนี่ย นี่โอ้ลูกสุก เดี๋ยวเราจะเก็บลูกต่ำๆนะคะ มาดูลูกข้างล่างนี่เห็นไหม สีนี้เดี๋ยวจะชิมนะคะ มันหวาน อ๋อมันหวานเปรี้ยวๆอร่อยนะ อร่อยค่ะเพื่อน มันหวานเปรี้ยวๆอร่อยเลย แล้วต้องเป็นลูกขนาดนี้นะ มันถึงจะอร่อย กินแล้วคิดถึงอะไร คิดถึงพุทราบ้านเรานะคะเพื่อน เห็นไหม มันคืออย่างนี้ แดงสวยงาม เดี๋ยวจะให้ดูอีกกิ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้เป็นพันธุ์ที่ว่าเปรี้ยวนะคะเพื่อน มันก็เริ่มจะสุกแล้วเห็นไหม โอ้ยจะดกอะไรขนาดนี้ ดกจริงๆ นี่นะคะโอ้ยลูกใหญ่ด้วย ดกมากดกมาก นี่ค่ะเพื่อน เป็นที่ ป้าเก็บมาได้นะคะ เดี๋ยว ต้นนี้ยังไม่ชิมนะคะ มันดกจริงๆดกมาก เดี๋ยวชิมให้ดู มันพอดีมันไม่มีมือนะคะ ก็เอา ชิมแบบนี้เลย อันนี้อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆอันนี้อร่อยค่ะ ไปเก็บไปกิน ไปนั่งกินนะคะ ก็เหมือนเดิม ว่างนะคะ วันนี้ก็เลยปั่นจักรยานมา เอา ขนมปังมาให้ห่านนะคะ ก็เลยแวะเก็บ ของเปรี้ยวๆไปนั่งกิน นี่ที่ยังไม่ อันนี้ก็เริ่มสุกหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเปรี้ยวนะคะ ที่ยังไม่สุกนะคะ ยังเปรี้ยวอยู่ เก็บไปค่ะ ไปนั่งกินกัน วันนี้นั่งอยู่ในบ้านมันร้อนนะคะเพื่อนก็เลยมานั่งในป่านั่งใต้ต้นไม้ค่ะ ก็ เดี๋ยวเจอกันนะคะแป๊บนึง ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนี่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เพื่อนๆมาเต็มเลย พอเห็นเรามานะ ยังไม่มีคนให้อาหารหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ โอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วยอุ้ยอยากให้เห็นอยากให้เห็น เห็นไหมคะดำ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 นั่นน่ะดำดำปลานั่นน่ะ โอ้เยอะมาก วันนี้ ค่ะเพื่อนก็ถึงแล้วนะคะ ก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ หน้าร้อนป้าจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนเอาน้ำขวดน้ำนี่แหละแช่แข็งไปเลย ขวดน้ำแช่แข็งไปเลยแล้วก็เอาพกพานะคะ โอ้เย็นชื่นใจ เดี๋ยวเรามาดูเป็ดกัน หน้าร้ มาไม่ทันปลากินหมดนะ ปลาหรือเป็ดหรือห่านจะมาก่อนคะเนี่ยปลามาก่อนนั่นไง มาแล้วมาเต็มเลย มันร้อนนะคะเพื่อน มานั่งตรงไหนที่มันมีน้ำมันเย็น เย็นสบาย โอ้ยผ่านไม่ทัน ตีกันทะเลาะกัน มานั่งข้างล่าง โอ้ปลา ปลา ปลาตากลม โอ้ย โอ้ย ตีกัน แหบกัน ฉีกไม่ทัน วันนี้ว่างค่ะเพื่อนก็เลย ออกนอกบ้านออกทุกวันนะคะ ไม่เคยได้อยู่บ้านเลย โอ้โห โอ้ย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 เดี๋ยวให้ดูให้ดู โอ้นู่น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  นู่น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  เพื่อนเห็นไหม นู่น นู่นนู่นนู่น เจ้าตัว monster อยู่ทางนู้น นู่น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 ตามตาม ตามไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นี่นี่นี่ตัวมัน อยู่นี่ตัวมันอยู่นี่ ตัวมันอยู่นู่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ตัวเล็ก เห็นไหมคะ Monster นี่ตัวมันอยู่นี่ นี่เอาสิเอาสิ เอาสิเร็วๆไม่ทันไม่ทันห่านไม่ทันห่านไอ้ ไหนอยู่ไหนอะ Monster Monster นี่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  เอาเวลาจะให้ก็ไปซะ นี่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  งำ งำ ว้าว ว้าว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยไปนู่นแล้ว ถ้าตัวใหญ่ๆมานี่ห่านไม่กล้าเข้าใกล้เลย ไหนเนาะไหนนะไหนนะ ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย เจอห่านฉกซะแล้วเธอ อ้าวอ้าว big big โอ้ตรงนี้ปลาเยอะวังปลาแน่ๆเลยตรงเนี้ยมันเย็น อ่ะห่านตกใจ โอ้ยปลาก็ไม่ เห็นไหม ปลาซิวก็เยอะโอ้ยเต็มเลย ขอดักปลาซิวได้ไหม ไม่หวานไกล ตัวใหญ่มาห่านวิ่งหนีเลยค่ะ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว เจ้า monster monster มันมาแล้วนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ นี่ โอ้โหใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ดูนะคะเพื่อนโอ้โห ดูนะดูนะจะล่อนางขึ้นมางำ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  โอ้โห มาอีกมาอีกมาอีก มีอีกหนึ่งตัวตัวนี้เล็กหน่อย ตัวเหลืองเมื่อกี้ใหญ่มาก ตัวสีทอง เริ่มมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนปลาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ห่านจะไม่ได้กินแล้วนะเนี่ย ห่านกินไม่ทันปลาแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตัวเล็กๆก็มาเต็มเลยเนี่ย ห่านเริ่มกินไม่ทันปลาแล้วค่ะเพื่อน อ้าวอย่าตีกัน หมดไปแล้วหนึ่งถุง โอ้โหมอนสเตอร์มา นี่ เป็ดมาไม่ทันห่านกับปลา ดูนะคะเพื่อนตัวไหนจะมาตัวแรก ตัวไหนจะไว อะไรจะไวกว่ากัน สรุปแล้วปลาไวกว่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม งำ มาแล้วมาแล้วเท่ามาแล้ว เท่ามาแล้วเท่ามาแล้ว เอารอเอารอ เอาขนมปังรอ โอ้ตัวใหญ่มากเลย 4-5 โลได้ไหมตัวเนี้ย มันมาแล้วเห็นไหม 4-5 โลได้เนี่ย เห็นไหมห่านไม่กล้าเข้าใกล้เลย ว่าจะตัวใหญ่นี่เอง โอ้ปลาเล็กปลาน้อย เยอะมาก โอ้ย เอายอมายกนี่คงจะได้ดีนี่ ฉันจับได้ไหมปลาน้อยๆ ฉันไม่เอาปลาใหญ่ เฮ้ยไวซะด้วย นั่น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 ฉกยังไวเลย นี่ ห่านต้องหลบ แน่แน่แน่ เอาห่าน อยู่อย่างนี้มันก็สบายใจนะคะเพื่อน ทำคลิปอะไรไม่ได้ก็ถ่ายเป็ดถ่ายห่านอย่างนี้แหละ นี่ ทำลงไป เห็นอะไรก็ถ่ายลงไป ก็คลิปนี้นะคะก็ฝาก เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไปถึงแน่นอนค่ะ ก็ สวัสดีนะคะ